วันนี้เราจะพาทุกท่านไปยังตลาดในมุมลับที่ไม่ลับในจังหวัดพะเยา ขอบอกก่อนเลยว่าตลาดแห่งนี้มีความพิเศษมากๆ เพราะเป็นตลาดวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยอาหารเมืองเหนือ และความน่าตื่นเต้นของการไปเยือนที่นี่ ก็คือการแต่งกายตามธีมของงานที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละครั้ง ตลาดในมุมลับที่ไม่ลับที่กำลังพูดถึงอยู่นี้มีชื่อว่า กาดหลายต้านั่นเอง ว่าแต่ทำไมถึงเรียกตลาดแห่งนี้ว่ากาดหลายต้า เราไปชมพร้อมกันได้เลย กาดหลายต้าเป็นตลาดที่อยู่ติดลำน้ำแม่ตำ คนที่นี่เรียกน้ำแม่ตำว่าน้ำต้า ส่วนคำว่าหลายหมายถึงฟากตรงข้าม ฉะนั้นคำว่าหลายต้าจึงหมายถึงหมู่บ้านอีกฟากฝั่งของลำน้ำแม่ตำ ซึ่งปัจจุบันทางราชการใช้ชื่อถนนนี้เป็นทางการว่าฟากน้ำ ซึ่งก็มีความหมายตรงกับคำว่าหลายต้า หรือบ้านอีกฟากของลำน้ำแม่ตำนั่นเอง ถนนฟากน้ำเป็นเส้นทางย่อยที่แยกจากถนนแม่ตำสายใน มุ่งหน้าตรงไปยังหมู่บ้านฝั่งตะวันตกของกว๊านพะเยา ถนนเส้นนี้จึงเป็นเส้นทางสัญจรของผู้คนจำนวนมาก เมื่อวิถีชีวิตของคนเปลี่ยนไป จากพื้นที่เกษตรกรรมริมลำน้ำแม่ตำ จึงกลายมาเป็นพื้นที่จำหน่ายอาหารปรุงสุก เพื่อตอบโจทย์วิถีชีวิตของสังคมเมืองมากยิ่งขึ้น แต่ชุมชนแม่ตำก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมของอาหารพื้นเมืองได้เป็นอย่างดี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มหาวิทยาลัยพะเยาได้ลงพื้นที่สำรวจจัดทำแผนที่วัฒนธรรม และได้ค้นหาทุนทางวัฒนธรรมในชุมชนตำบลแม่ตำ โดยโครงการวิจัยที่มีชื่อว่า ฟื้นใจคน ค้นหาบ้าน ย่านเวียงระเบียงกว๊านพะเยา และได้พบข้อมูลมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากมาย แต่ที่โดดเด่นเป็นพิเศษ คือมรดกวัฒนธรรมด้านอาหาร จนเกิดเป็นกาดหลายต้า ย่านแม่ตำเศรษฐกิจวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ถือเป็นตลาดชุมชนที่ได้สร้างเศรษฐกิจฐานราก บนฐานทุนวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ ทั้งยังเป็นพื้นที่แห่งความรัก ความสามัคคี สร้างความสุขให้กับผู้มาเยือน และสร้างความภาคภูมิใจ ให้ผู้คนในชุมชนแม่ตำอย่างดียิ่งตลอดมา และสืบสานสู่รุ่นลูก รุ่นหลานสืบต่อไป โดยกาดหลายต้าพะเยา จัดเดือนละหนึ่งครั้งในวันเสาร์สัปดาห์ที่สามของเดือน บางเดือนอาจเลื่อนขึ้นหรือลงตามความเหมาะสม โดยจะประกาศในเพจกาดหลายต้าให้รับทราบ กิจกรรมแต่ละครั้ง ทางประชาคมกาดหลายต้าจะร่วมกันพิจารณาทีมงาน ที่แตกต่างหลากหลายออกไป เพื่อให้ผู้มาร่วมงานได้เปลี่ยนบรรยากาศ ตลอดจนเป็นโจทย์ที่ทำให้พ่อค้าแม่ขายในชุมชนได้คิดสร้างสรรค์ เสื้อ ผ้า หน้า ผม ตลอดจนเมนูอาหารที่เปลี่ยนไปตามทีมงาน ได้รับทั้งความสนุกสนาน และยังได้เพิ่มโอกาสในการค้าขาย ที่กาดหลายต้ามีอาหารพื้นเมืองหลากหลายชนิด โดยผู้ขายทั้งหมดเป็นคนในชุมชน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพ่อค้าแม่ค้ามือสมัครเล่น ที่ได้รับเชิญให้ทำอาหารอร่อยจากครอบครัวตนเอง ออกมาวางขายในช่วงมีงานกาดหลายต้า ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนอยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่จะขายอาหารพื้นเมืองรสชาติดั้งเดิม ที่ได้สืบทอดสูตรอาหารมาในครอบครัวอย่างยาวนาน
ครับย้อนไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับตอนนั้นมหาวิทยาลัยพะเยา ก็เข้ามาที่เทศบาลเมืองพะเยาแล้วก็หารือกันว่าอยากจะทำกิจกรรม ด้านการพัฒนาชุมชนโดยใช้งานด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับ มีความร่วมมือทางด้านการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมร่วมกัน ตอนนั้นก็เลยมาคุยกันว่าเออเราน่าจะเริ่มต้นจากอะไรดีนะครับก็มหาวิทยาลัยก็บอกว่าเออเราน่าจะทำสิ่งที่เรียกว่าแผนที่วัฒนธรรมก่อนเพื่อเป็นการเริ่มต้นทำให้เห็นภาพว่า ในบริบทชุมชนเทศบาลเมืองพะเยานั้นเนี่ยมันมีของดีของเด่นด้าน ต่างๆอะไรบ้างนะครับเราก็มีการพูดคุยกันในกลุ่มวิสาหกิจกันว่าเออเราน่าจะต้องนำอัตลักษณ์อะไรบางอย่างที่จะมาจัดตลาดเพราะว่าในตลาดของชุมชนเนี่ยถ้าเราจะจัดโดยทั่วไปก็คงจะไม่เป็นที่ดึงดูดก็เลยคิดว่าเออแล้วเราน่าจะเอา สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดมาใช้ก่อนนะครับเราก็นึกถึงสิ่งที่จับต้องได้มากที่สุดนั่นคือการแต่งกายก็เลยคิดว่าน่าจะเริ่มต้นด้วยการแต่งกายอะไรที่เป็นอัตลักษณ์แล้วนำสินค้าที่เกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยออกมาจำหน่ายในตลาดนะครับในครั้งแรกนั้นเราก็เลยนึกถึงผ้าขาวม้าขึ้นมาเลยเนื่องจากว่าที่บริเวณนี้นะครับเรามีการทอผ้าขาวม้านะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยก็เข้าไปพัฒนาส่งเสริม ผ้าขาวม้าตัวนี้นะครับขึ้นมาเป็นสินค้าอื่นๆนอกจากผ้าเป็นผืนที่เดิมเนี่ยจำหน่ายได้แค่ช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นนะครับก็ยกตัวอย่าง ผ้าคล้องคอที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นสิ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นมาว่าเออเราทำเป็นชิ้นเล็กลงได้ไหมทำเป็นเชิงตกแต่งได้ไหมแล้วก็จะได้จำหน่ายได้ในทุกโอกาสแล้วก็สามารถใช้เป็นที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองถ้าเราเคยเห็นในสื่อต่างๆเนี่ยเวลาเราไปต่างถิ่นเนี่ยเขาก็จะชอบผูกผ้าขาวม้าผูกเอวให้นะครับหรือว่าเอามามอบให้ก็เลยเกิดผ้าคล้องคอที่เริ่มต้นเป็นผ้าขาวม้านะครับแล้วก็นำผ้าขาวม้าเนี่ยครับมาจัดเป็นธีมของตลาดนะครับครั้งแรกเลยเราก็จัดในธีมคาวบอยผ้าขาวม้านะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงหน้าหนาวที่เราจัดกิจกรรมนะครับก็นึกถึงกิจกรรมสนุกสนานแบบคาวบอยแล้วก็ในคาวบอยเนี่ยเขาก็มีการใช้การแต่งกายที่คล้ายๆกับผ้าขาวม้าอยู่แล้วก็เลยนำผ้าขาวม้าเข้ามานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมที่ปรากฏในแผนที่ทางวัฒนธรรมเนี่ยหยิบยกออกมาแล้วก็เอามาใช้เป็นธีมของตลาดนะครับซึ่งตลาดในครั้งแรกๆนั้นเนี่ยครับที่เราเราดำเนินการในนามของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นที่จะเปิดตัวนะครับให้กับผู้คนได้รับรู้ว่าตลาดชุมชนแห่งนี้เนี่ยเป็นตลาดที่จะจำหน่ายสินค้า และบริการที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมนะแล้วก็จะจัดกันโดยมีธีมนำทุนทางวัฒนธรรมต่างๆที่ปรากฏอยู่ในแผนที่วัฒนธรรมของเราซึ่งมีมากมายเลยเนี่ยนะครับออกมาเป็นรอบๆไปนะครับเราก็เลยใช้ชื่อกาดครั้งแรกนะว่ากาดหลายต้าซึ่งคำว่าหลายต้าเนี่ยเป็นชื่อเรียกของพื้นที่ที่นี่นะครับแล้วยังมาจากคำว่าลายตาซึ่งก็มาจากคำว่าก็มาจากภาษาพื้นถิ่นนะครับที่เรียกผ้าขาวม้าว่าผ้าลายตาหรือผ้าลายตารางนั่นเองนะครับก็เป็นที่มาของว่าลายตาหรือลายต้าก็สอดคล้องกับชื่อเรียกของพื้นที่นี้ด้วยก็เป็นที่มาของชื่อว่ากาดหลายต้านั่นเองนะครับ
ถือได้ว่ากาดหลายต้าเป็นตลาดวัฒนธรรมที่มีคุณค่าที่ได้สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นเมืองที่ได้ส่งต่อเสน่ห์ปลายจวักจากรุ่นสู่รุ่นมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ที่หาทานได้เฉพาะในจังหวัดพะเยาเท่านั้นและมากไปกว่านั้นหากได้มาเดินเที่ยวชมกาดหลายต้าก็จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่แสนอบอุ่นจากผู้คนในชุมชนที่มีอัธยาศัยน่ารัก มากไปกว่านั้นคือการได้รับประทานอาหารพื้นเมืองแสนอร่อยและได้เรียนรู้วัฒนธรรมการแต่งกายรับรองว่าทุกคนจะต้องกลับมาเพิ่มพลังกายเพิ่มพลังใจกับความพิเศษของกาดหลายต้าอย่างแน่นอน